หกรวย
รวย หกรวย
หกรวย
หกรวยค่ะ
เอาอีกตัวหนึ่งลูก
เอาอีกตัวหนึ่งจะได้เล็กก็ได้
หกรวย สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมพอกับผมบ่าวศักดิ์คักอโร Channel นะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่นะครับผม เกาะนาคเมืองบาดาลวัดไตรสามัคคีอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษครับผมท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับผมผมจะพาท่านผู้ชมนะครับผมมาขอโชคขอลาภกับท้าวเวสสุวรรณท้าวเวสสุวรรณโณนะครับแล้วก็จะพาท่านผู้ชมนะครับผมชมบรรยากาศความสวยงามของเกาะนาคเมืองบาดาล นะครับผมท่านผู้ชมครับแล้วก็ ท้าวเทพสุวรรณโณกายมนุษย์นะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็หลายท่านอาจจะเคยมาแล้วนะครับผมหลายท่านอาจจะไม่เคยมาเดี๋ยววันนี้บอสศักดิ์ขอเป็นตัวแทน เอฟ ซี นะครับผมทั่วโลกทั่วประเทศนะครับผมจะพาท่านผู้ชมชมบรรยากาศความสวยความงามแล้วก็ขอโชคขอลาภเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งหวยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวศักดิ์คักอโรดด้วยกันแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับเห็นเป็นตัวเลขอะไรก็ดูเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปชมความสวยงามนะครับผมของเกาะนาคเมืองบาดาลแล้วก็สถานที่สำคัญต่างๆอยู่ในวัดไตรสามัคคีนะครับท่านผู้ชมครับไปไปนำกันครับผม ครับผมครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับผมมาถึงแล้วเกาะนาคเมืองบาดาลนะครับผม เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมนะครับผมเข้าไปชม นะครับผมความสวยงามของเกาะนาคเมืองบาดาลนะครับ วันนี้มากับ น้องนาเดีย อวิสุภาพรครับผม ไป เดินเดินก่อนลูกเดินก่อนเลย ได้แลกเหรียญมานำบ่
กระเป๋าเหยียดก็แล้วมาเลยลงกระเป๋า
ครับผมครับท่านผู้ชมนะครับนี่คือทางเขานะครับผมทางเข้า นะครับผมเกาะนาคเมืองบาดาลนะครับผม สวยงามมากเลยนะครับท่านผู้ชมครับ สถานที่ท่องเที่ยวเป็นแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งครับผมสถานที่ทำบุญ นะครับผมเนาะท่านผู้ชมครับ อ่ะน้องนาเดียทำบุญครับโยนเหรียญ แป้ว <laughs> อุ้ยเกือบ เกือบ อ่าสาธุสาธุสาธุมาพี่ลูกมามาพี่
น้องเดียโยนยิงขาหนีเลยอ่ะ
ครับผมครับท่านผู้ชมครับ สวยงามมากเลยนะครับผมเกาะนาคเมืองบาดาลนะครับประมาณนี้บรรยากาศเย็นสบายนะครับท่านผู้ชม แต่กระแดดกระแรงอยู่ครับผมแต่ว่าพี่ความรู้สึกว่าเย็นไอน้ำนะครับ น้องเดียตรงไหมท่านพี่ลูก สวยบ่ลูกน้องเดียสวยบ่ลูก
ปูหน้า
น้องนาเดียเคยมาเที่ยวอยู่นี่อยู่
อ๋อเคยมาทัศนศึกษาบ่ลูก นี่ครับท่านผู้ชมครับ สวยงามมากเลยนะครับผมเป็นการจำลองเมืองบาดาลได้แบบ เต็มรูปแบบเลยนะครับผมท่านผู้ชมครับ ตรงนี้จะเป็นพญานาคปู่ยิ้มนะครับ พญานาคปู่ยิ้มครับผม อ่ะน้องนาเดียโยน โยนเหรียญครับโยนเหรียญ
อุ้ย
เอ้ของแม่เขาแล้วลูก ของน้องนาเดียแล้วลูก พอเห็นคนเลยเห็นแต่กระหม
โอ้ ขอโยนใหม่แล้วกัน
เออ
ตกน้ำ
ว้า
อ่าอ้าวไป
เรียกว่าเขาเลยสักลูกหนึ่งอ่ะ
ไปยังลูกบ่ไปยัง ครับผมท่านผู้ชมครับสวยงามบ่ครับผมท่านผู้ชมครับ เกาะนาคเมืองบาดาลนะครับผม วัดไตรสามัคคี นะครับ
ล่มเงยขึ้นอีกมันมองไม่เห็นหน้า
เป็นงานที่ทำขึ้นมาแบบ สุดยอดมากเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวกัน ครับผมท่านผู้ชมครับก็มีนักท่องเที่ยวนะครับ มากันเยอะแยะมากเลยนะครับ วันนี้นะครับ สาธุสาธุสาธุ
ให้น้องนาเดียจับจับอ่าได้เด้อ
ให้น้องนาเดีย โอ้
อ้าว เอาสู้ๆสามเพื่อ
นะเอาเลย
อ่ะอะไรดีอะไรดี
แบกยกไม่ไหวแบกก่อน แม่ช่วยแม่
เอาเลย
เออ
โอ้ยใหญ่
เร็วเร็วเร็ว เร็วก่อนเลย
เออของใหญ่ครับ
ของใหญ่กว่าคน
ของใหญ่กว่าคนเดี๋ยวหัวโมงเด้ โอ้สาธุสาธุครับสาธุ อ่ะนะครับท่านผู้ชมครับอยู่ตรง ศาลาหลังใหญ่นะครับ ผมจะเป็น ด้านในจะเป็นถ้ำหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์อยู่ในศาลาอ๋อ
อ๋อทำ หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์
ถ้ำหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ ตัวนี้ก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับผม
พ่อไปไหน
อืม ถ้ำหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์นะครับ สาธุสาธุครับผม สาธุสาธุสาธุครับ
พ่อจ๋าดูพ่อจ๋า พ่อจ๋า สวยมาก
อ๋อถ้ำพระนอนเขาสร้างอยู่ เดี๋ยวครับท่านผู้ชมครับถ้ำพระนอนนะครับเพิ่นกำลังสร้างอยู่นะครับเพิ่นว่าได้อนุญาตให้เขาไปนะครับ เป็นจะเป็นถ้ำพระนอนนะครับ ตรงนี้ครับ
พ่อให้เขา
ยังไม่ได้เสร็จอยู่
ไปบนตัว
เป็นกำลังสั่ง
อืม
หลอกไว้
ท่านผู้ชมครับแต่น่าจะเป็นถ้ำพระนอนนะครับ เพิ่นกำลังสร้างอยู่นะครับผมตอนนี้ก็ หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์นะครับเดี๋ยวมากราบไหว้ขอพร สาธุวันนี้สิพาท่านผู้ชมบูชาหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์นะครับตั้งนะโมสามจบนะครับผมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติสุขโตนะโมพุทธายะ พุทธสิทธิปูชา วันทามิ โตนะโมพุทธายะพุทธสิทธิปูชาวันทามิอิติสุขโตนะโมพุทธายะ พุทธสิทธิปูปูชาวันทามิสาธุ ขอบคุณท่านผู้ชมครับสวยงามมากเลยนะครับผมหลวงพ่อ ศักดิ์สิทธิ์นะครับ อ่ะท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาก่อนที่จะไปขอโชคขอลาภนะครับเรามา แวะที่กระต๊อบของหลวงปู่สวงแล้วก็หลวงปู่หมุนนะครับผมท่านผู้ชมครับ กราบขอพรเพิ่นก่อนนะครับผมท่านผู้ชม สาธุสาธุครับน้องนาเดียกับวิศวพรบ่อสักคักเอาโรดมาทำบุญวันนี้นะครับ ขอให้มีโชคมีลาภเด้อไปฝาก เอฟ ซี เด้อหลวงปู่เด้อ ครับเมื่อนี้ลูกหลานมาขอโชคขอลาภไปฝาก เอฟ ซี สาธุสาธุสาธุครับสาธุสาธุ สาธุสาธุ ครับผมครับท่านผู้ชมนะครับตอนนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมไปขอโชคขอลาภ นะครับผมกับท้าวเวสสุวรรณโณนะครับผมเพื่อจะเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งหวยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่เราชมความสวยความงามของสถานที่ต่างๆนะครับผมในวัดไตรสามัคคีนะครับผมแล้วก็จะพาท่านผู้ชมมาขอโชคขอลาภ นะครับผมหลังจากเราทำบุญแล้วนะครับท่านผู้ชม นะครับวันนี้เราจะมาขอโชคขอลาภนะครับกับท้าวเวสสุวรรณ นะครับท่านผู้ชมครับมาหอดเท่ากับมาบูชาดอกไม้ นะครับเนาะตามศรัทธาคนว่านะครับ
หยอดแล้วพอแล้วค่ะคุณแม่คุณพ่อไม่ต้องหยอดก็ได้
ครับ
ค่ะ
สาธุ
หยิบเพื่อเอาคุณพ่อด้วย
สองคนกับพ่อสองคนกับพ่อ
เอาสองคนกับพ่อ
เนี่ย
คุณพ่อด้วยจ้า
ครับ ครับท่านผู้ชมครับนี่คือ ท้าวเวสสุวรรณโณครับผมกายมนุษย์นะครับ ทางเมื่อนี้แหละครับผมจะพา ท่านผู้ชมมาขอโชคขอลาภคุณน้องนาเดียนะครับแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณโณกายมนุษย์นะครับ จุดธูปกันเถอะ จุดธูป
เนี่ย
จุดธูปเสียงไทายน้ำเลย จุดธูปเสียงไทายด้วยเลยนะครับ
ไฟแช็กอยู่แล้ว
ดับไปเลย
ใส่แล้ว พ่อจ๋า พ่อจ๋า
นะครับท่านผู้ชมครับบัดนี้ก็สิขอโชคขอลาภมันท้าวเวสสุวรรณโณนะครับผมท่านผู้ชมครับ อ่ะน้องนาเดียกับพี่สุภาพรนะครับ สาธุสาธุสาธุ ติวิติวิโสภควาโยมาราโช ลมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโณ มาระนังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกา ยักขะพัน วิโยโตเวสะพุทธพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะสาธุสาธุ สาธุเด้อวันนี้ท้าวเวสสุวรรณโณนะครับผมวันนี้ ช่องบอสสักคักอโรด Channel นะครับผมพร้อมด้วยน้องนาเดียแล้วก็วิสุภาพรครับมาขอโชคขอลาภ เพื่อจะเป็นการเป็นแนวทางให้กับ เอฟ ซี เนาะเสี่ยงโชคงวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม นะครับผมอ่ะ
เอาไปขอ
อืมล้นลูกล้น สาธุสาธุสาธุ อ่ะ จุดธูปตรงนี้ก็ได้
ท้าวเวสสุวรรณเปิดโชคเปิดลาภเปิดทรัพย์เปิดดวงเปิด สามโตตรงๆเลยเด้อค่ะ
สาธุ
อันนี้เอาไปไหน
ครับผมท่านผู้ชมคนก็มาหลายหลายนะครับผมเมื่อนี้ครับผมท่านผู้ชมครับ ก็มีนะครับผม นักท่องเที่ยวนะครับผมซึ่งมาทำบุญแล้วก็มาขอโชคขอลาภ นะครับผม มา ท่องเที่ยวนะครับผม วัดไตรสามัคคีครับท่านผู้ชมครับมาแบบไม่ขาดสายเลยนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับท่านผู้ชมที่ไม่เคยมานะครับผมก็อยู่ที่บ้านประเดิดน้อยตำบลโดดอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษนะครับท่านผู้ชมครับวัดไตรสามัคคีครับ
สวย
สวยป่ะน้องเดีย
สวยทำไมเขาคือเห็นมาได้
อ่ะพักตรงนี้ละ สาธุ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  นี่นะครับท่านผู้ชมครับ ฝากธูปไว้แล้วนะครับผมท่านผู้ชมเดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวรอตัวเลขนะครับ อ่ะในช่วงที่ระวังรอตัวเลขนะครับเดี๋ยวไปขอโชค น้องนาเดีย
จับใครลูก
ฟังคุณนะ
จับใคร โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยว น้องเดียเนี่ยเราบลูกน้องเดียอธิษฐานหรือยังอธิษฐานกับท้าวเวสสุวรรณกายมนุษย์
ท้าวเวสสุวรรณกายมนุษย์กายร่างเป็นมนุษย์มันนี่น้องนาเดีย
สาธุ มาขอโชคขอลาภเด้อ
สิมาจับ ขอโชคขอลาภจับไข่หรือว่าปิงปองให้โชคนะคะให้ออกมาสองตัว
แมน สองตัวเด้อ
สา
สาธุ เลขหกนะครับผม เลขหกถูกเลขหกเอาอีกตัวหนึ่งเอาลงไป หก หกรวย
รวย หกรวย
หกรวย
หกรวยค่ะ
<laughs> เอาอีกตัวหนึ่งลูก
เอาอีกตัวหนึ่งจะได้เลขตัวไหน
หกรวย
หกห้า
หกห้านะครับผม
แต่ว่าจางแห้งเนาะ
แต่เห็นเป็นเลขหาอยู่นะครับท่านผู้ชมครับอ่ะโอเค เป็นหกห้านะครับอ่ะน้องนาเดีย กราบนะลูกกราบลูก สาธุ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  ครับผมครับ เดี๋ยวรอตัวเลขธูปแป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ ครับผมครับท่านผู้ชมนะครับตอนนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมไปขอโชคขอลาภ นะครับผมกับท้าวเวสสุวรรณโณนะครับผมเพื่อจะเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งหวยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่เราชมความสวยความงามของสถานที่ต่างๆนะครับผมในวัดไตรสามัคคีนะครับผมแล้วก็จะพาท่านผู้ชมมาขอโชคขอลาภ นะครับผมหลังจากเราทำบุญแล้วนะครับท่านผู้ชม นะครับวันนี้เราจะมาขอโชคขอลาภนะครับกับท้าวเวสสุวรรณ นะครับท่านผู้ชมครับมาหอดเท่ากับมาบูชาดอกไม้ นะครับเนาะตามศรัทธาคนว่านะครับ
พอแล้วค่ะคุณแม่คุณพ่อไม่ต้องหยอดก็ได้
ครับ
มีหลายจุดค่ะ
สา ธุ
หยิบเพื่อเอาคุณพ่อด้วย
สองคนกับพ่อ
เอาเอาสองคนกับพ่อ
สองคนกับพ่อ เนี่ย
คุณพ่อด้วยจ้า
ครับ ท่านผู้ชมครับนี่คือ ท้าวเวสสุวรรณโณนะครับผมกายมนุษย์นะครับ เมื่อนี้แหละครับผมจะพา ท่านผู้ชมมาขอโชคขอลาภคุณน้องนาเดียนะครับแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณโณกายมนุษย์นะครับ จุดธูปกันเถอะ จุดธูป
เนี่ย
จุดธูปเสียงไทายน้ำเลย จุดธูปเสียงไทายด้วยเลยนะครับ
ไม่แจ็คอยู่แล้ว
ดับ นะครับท่านผู้ชมครับบัดนี้ก็สิขอโชคขอลาภมันเท่าวิสุวรรณโนนะครับผมท่านผู้ชมครับ อ่ะน้องนาเดียกับพี่สุภาพรนะครับ สาธุสาธุสาธุ ติวิติวิโสภควายมราช ลมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโน มาระนังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกา ยักขะพัน วิโยโตเวสะพุทธพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะสาธุสาธุ สาธุเด้อวันนี้ท้าวเวสสุวรรณโนนะครับผมวันนี้ ช่องบอสสักคักอโรด Channel นะครับผมพร้อมด้วยน้องนาเดียแล้วก็วิสุภาพรครับมาขอโชคขอลาภ เพื่อจะเป็นการเป็นแนวทางให้กับ เอฟ ซี เนาะเสียงโชคงวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม นะครับผมอ่ะ อืมล้นลูกล้น สาธุสาธุสาธุ อ่ะ จุดธูปตรงนี้ก็ได้
เปิดโชคเปิดลาภเปิดทรัพย์เปิดดวงเปิด สามโตตรงๆเลยเด้อค่ะ
สาธุ
อันนี้เอาไปไหน
ครับผมท่านผู้ชมคนก็มาหลายหลายนะครับผมเมื่อนี้ครับผมท่านผู้ชมครับ จะมีนะครับผม นักท่องเที่ยวนะครับผมซึ่งมาทำบุญแล้วก็มาขอโชคขอลาภ นะครับผม มา ท่องเที่ยวนะครับผม วัดไตรสามัคคีครับท่านผู้ชมครับมาแบบไม่ขาดสายเลยนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับท่านผู้ชมที่ไม่เคยมานะครับผมก็อยู่ที่บ้านประเดิดน้อยตำบลโดดอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษนะครับท่านผู้ชมครับวัดไตรสามัคคีครับ
สวย
สวยป่ะน้องเดีย
สวยทำไมเขาคือเห็นมาได้
อ่ะพักตรงนี้ละ สาธุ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  นี่นะครับท่านผู้ชมครับ ฝากธูปไว้แล้วนะครับผมท่านผู้ชมเดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวรอตัวเลขนะครับ นะในช่วงที่ระวังรอตัวเลขนะครับเดี๋ยวไปขอโชค น้องนาเดีย
จับไข่ลูก
ฟังคุณนะ
จับไข่ พี่
เดี๋ยวเดี๋ยว น้องเดียเนี่ยเราบลูกน้องเดียอธิษฐานหรือยังอธิษฐานกับท้าวเวสสุวรรณกายมนุษย์
ท้าวเวสสุวรรณกายมนุษย์กายร่างเป็นมนุษย์มันนี่น้องนาเดียสิมากจับ
สาธุ มาขอโชคขอลาภเด้อ
ขอโชคขอลาภจับไข่หรือว่าปิงปองให้โชคนะคะให้ออกมาสองตัว
แมน สองตัวเด้อ
สา
สาธุ เลขหกนะครับผม
หรือว่าเหล็ก
เลขหกถูกเลขหกเอาอีกตัวหนึ่งเอาลงไป หก หกรวย
รวย หกรวย
หกรวย
หกรวยค่ะ
<laughs> เอาอีกตัวหนึ่งลูก
เอาอีกตัวหนึ่งจะได้เลขตัวไหน
หกรวย
หกห้า
หกห้านะครับผม
แต่ว่าจางแห้งเนาะ
ก็เห็นเป็นเลขหาอยู่นะครับท่านผู้ชมครับอ่ะโอเค เป็นหกห้านะครับอ่ะน้องนาเดีย กราบนะลูกกราบลูก สาธุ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  ครับผมครับ เดี๋ยวรอตัวเลขธูปแป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ ครับผมท่านผู้ชมครับผม ท้าวเวสสุวรรณให้โชคแล้วนะครับผม งวดนี้นะครับผม เจ็ดเก้าศูนย์นะครับท่านผู้ชมครับเลขธูปเป็นเจ็ดเก้าศูนย์ตอนนี้ธูปผุแตกออกมาเลยนะครับธูปแตกด้วย ธูปแตกเลยเดี๋ยวนี้ ธูปแตกผุออกมาเลยอ่ะ
นี่
เดี๋ยวก็หลุดเดี๋ยวก่อน
อุ้ย แตกแล้ว
ธูปแตกบ่ลูก
แตกอยู่ข้างหลัง
สี่เรื่องมันอยู่สี่
เอาเรียกเสียมั้งลูก
นี่ มันแตก
ไหนได้ฮะนางไหนไหน
นี่
โอ้ธูปแตก
มันแตกไปเหลี่ยมมันจะเห็นเลขข้างๆคือหนึ่งศูนย์น่ะ มันแตกอ่ะนั่น
อืม ธูปแตกเลย
นี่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 พอจะมาท่านี้
อืม
ไหนไหนลูก
นั่นเลขหนึ่งศูนย์ นั่น
อืม
นั่นนะพ่อหรือว่าสี่ ศูนย์
อ่ะ โอเค ท้าวเวสสุวรรณให้โชคแล้วเจ็ดเก้าศูนย์ นะครับผมธูปผู้แตกออกมาเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ก็เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งหวยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมขอให้ทุกท่าน มีโชคมีลาภกับท้าวเวสสุวรรณโนวัดไตรสามัคคีกับท่านผู้ชมครับ ท้ายคลิปนี้นะครับผมฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวศักดิ์คักเอาโลดด้วยกันแล้วกันนะครับผมขอทุกท่าน เฮงๆปังๆและร่ำรวยๆกันทุกท่านเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ นะครับผมผมบ่าวศักดิ์ขอให้พี่น้องเฮานะครับผมเพื่อเป็นแนวทางนะครับ จงร่ำรวย กันทุกท่านเลยนะครับผมเฮงๆปังๆกันทุกท่าน ขอให้โชคดีกับท้าวเวสสุวรรณโนนะครับวัดไตรสามัคคี อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษนะครับท่านผู้ชมครับ ขอให้มีโชคมีลาภนะครับ ครับท้าวเวสสุวรรณกายมนุษย์นะครับผมท่านผู้ชมครับ